Your number might be
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเมลอนนะคะ และรายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักค่ะ ไม่ว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะวันนี้นะคะเมลอนพาทุกคนมาคาเฟ่แบบชิลๆนะคะ อยู่แถวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ที่นี่มีชื่อว่าคาเฟ่ฤดีนะคะ ตามด้านหลังนี้เลยนะคะ ที่นี่นะคะตกแต่งร้านเป็นแบบคาเฟ่แบบ slow bar ชิลๆนะคะ อยู่ใจกลางสวนแบบเล็กๆนะคะ แล้วก็ที่ร้านนะคะตกแต่งเป็นแบบสไตล์ modern นะคะ ก็คือตกแต่งโดยการใช้ปูน loft เปลือยนะคะ ดูแบบขรึมๆแต่ว่าดูดีนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะมีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือว่าเขามีขนมไทยค่ะ แต่ละวันขนมเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปทุกวันเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ไม่ควรพลาดค่ะสำหรับคนที่ชอบกาแฟนะคะ เพราะว่าที่ร้านฤดีนะคะเขามีกาแฟเมล็ดกาแฟเยอะมากให้เราเลือกอยากได้แบบไหนยังไงแจ้งกับบาริสต้าได้เลยเขาจัดให้เราได้ทุกอย่าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในค่ะ ตามไปเลยค่ะ
โดยปกติจะเป็น เอ่อใส่ไส้นะคะ
ผมใส่ไส้
ใส่ไส้แล้วก็เปียกอ่อน
ค่ะ เปียกอ่อน
ตะโก้ลำไย
โกลำไย
เอ่อขนมต้ม
ค่ะ
ข้าวเหนียวสังขยา
ค่ะ
แล้วก็ถั่วแปบ
อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะทุกคน
แล้ว อันนี้คือพระพายชื่อดั้งเดิมเขาคือขนมโค ไส้ที่เป็นดั้งเดิมเขาจะเป็นไส้มะพร้าวกวนกับน้ำตาลเขาเรียกว่าไส้กะทิอะลูก
ค่ะ อ๋อ
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มมัด
อันนี้เป็นข้าวต้มมัด
ค่ะแต่ว่า โดยปกติที่ลูกค้าเนี่ยชอบเนี่ยก็จะชอบตัวนี้เพราะว่าจะมีน้ำแล้วเขาจะหวานไม่หวานมากจะหวานเย็นๆอ่า
หวานเย็นๆ ออกเค็มๆกับกะทิใช่ไหมคะแม่
เค็มๆหวานหวาน แล้วก็ตัวตัวตัวเนี้ยคือจะมีความเหนียวนุ่ม
ค่ะ
แล้วพอประกัดไปเจอไส้เนี่ย แล้วไป ทานกับเอ่อกาแฟอเมริกาโน่เนี่ยจะทำให้แบบชวนชวนชวนตัวกาแฟเขาไม่ได้ใส่น้ำตาลใช่ไหมพอเจอ
ใช่ใช่มันก็จะตัดกับอันนี้ขนมใช่ไหมคะอ๋อทานต้องทานคู่กับอเมริกาโน่
อ่าจะลงตัวพอดี ใช่ค่ะถ้าตัวนี้นี่
ค่ะ
คือมีลูกค้าซึ่งเป็น ผู้ชายเนาะ
อืม
มาแล้ววันนั้นคุณแม่แถมให้
ค่ะ
เขาก็ มันไม่เข้ากับบุคลิกเขาอ่ะแต่เขาก็อ่ะเกรงใจคุณแม่ให้แล้วก็กิน
อ่าฮะค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็ ตัวนี้เลยค่ะตลอด
ขนมนี่คือคุณแม่ทำเองทุกอย่างเลยไหมคะ
ค่ะอันนี้คือทำคุณแม่น่ะจะเป็นคนจัดการแต่ว่าญาติอ่ะจะเป็นคุณย่ากับคุณป้าของน้องเป็นคนทำ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แต่ขนมก็คือจะมีเปลี่ยนทุกวันไม่ซ้ำกันหมุนเวียนไปเรื่อยๆ
แต่ อ๋อจะประมาณนี้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ประมาณนี้เลยเพราะว่าเราจะแต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ย เอ่อจะมีคนช่วยทำเพราะก็จะได้ได้ตะโก้
ตะโก้เพิ่ม
บางที ตะโก้เพิ่มตะโก้ก็จะมีที่ว่ามันจะมีไส้ลำไยเผือก
ค่ะ
เอ่อสาคู
อือหือ
มะพร้าวสาคู ข้าวโพด เพราะว่าที่บ้านเนี่ย
อืม
เรามีสวนมะพร้าวอยู่แล้ว
ค่ะ
เราก็เลยเอาตัวมะพร้าวเนี่ยมาใช้กับกับขนมของเรา
อ๋อ ค่ะ
แม้แต่แบบที่เป็นน้องเขาทำกาแฟอย่างเงี้ยเราก็จะใช้
ค่ะ
น้ำมะพร้าวแล้วก็เนื้อมะพร้าวอะทำผสมเป็นไซรัปของอเมริกาโน่
อืม ค่ะ อ๋อโอเคใช่เพราะว่าเห็นเป็น signature ใน Facebook ร้านด้วยบอกว่าต้องเป็นอเมริกาโน่มะพร้าวถูกไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะมีช่วงช่วงที่แบบตอนนี้มะพร้าวออกแต่ถ้ามะพร้าวไม่ออกเราก็
ค่ะ
ก็คืออันนั้นต้องเก็บเมนู เพราะว่าเราเราไม่มั่นใจเพราะว่าอันนี้เนี่ยจะดูแลกันเอง
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่ามะพร้าวคือคือคือแม่น่ะเป็นคนทำไซรัปเอง
ค่ะ
ก็จะเอาน้ำมะพร้าวมาต้มแล้วค่อยๆเคี่ยวไฟอ่อนๆแต่เราก็ต้อง
อ๋อค่ะ
ชิมมะพร้าวก่อนว่ามันมีความหวานระดับไหน คือเราจะต้องทำไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์น้ำ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ลดเหลือห้าสิบถ้าถ้าความหวานหวานมากเราก็อาจจะเหลือแค่เจ็ดสิบ
ค่ะ
คือไม่ต้องไม่ต้องเยอะอะลดไปสามสิบอย่างเงี้ยต้องต้อง
ค่ะ
ชิมอะเพราะมะพร้าวเนี่ยน้ำมะพร้าวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันความหวานไม่เท่ากัน
ค่ะ ของเครื่องดื่มนะคะ เดี๋ยวให้อันนี้คุณน้ำตาลนะคะ เป็นเจ้าของร้านเลยดีนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเขาจะแนะนำว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจหรือเป็น signature ที่เราควรต้องสั่งกันบ้างค่ะ
ค่ะอย่างของที่ร้านอ่ะเราจะเป็น
ค่ะ
slow bar หมดเลยจะไม่มี
ค่ะ
machine ในการสกัดพวกเมล็ดกาแฟ
อื ม
เราจะถ้ากาแฟดำเราจะใช้วิธีการ drip ค่ะ drip ร้อน drip เย็นได้กาแฟนมเราจะใช้ตัวเครื่องแกรนในการสกัดช็อต
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เราจะทำด้วยมือเนาะอ่าอย่างเมนูเราจะแบ่งเป็นกาแฟดำกาแฟนมหรือว่าไม่ทานกาแฟ
ค่ะ non coffee โอเค
ส่วนอันนี้จะเป็นเมล็ด blend ค่ะจะเป็นสูตรของทางร้าน blend เอง
อือหือ
ก็จะแบ่งเป็น character อันแรกก็จะออกเป็นโทนเค้กส้ม
ค่ะ
อันที่สองเป็นรวมมิตร blend อันนี้จะออกเป็นโทนขนมไทยรวมมิตร
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นขนุนมะพร้าว
ค่ะ
อันสุดท้ายอันนี้ฮอตฮิตหน่อย Overtime Blend จะเป็นบัตเตอร์สกอตวานิลาวิสกี้
อืม
ส่วนใครทานกาแฟ drip ก็มีเหมือนกันค่ะ มีให้เลือกกาแฟไทย
อืม
กาแฟนอก เข้มไม่เข้ม
ค่ะ
แนะนำได้
โอเค
อย่างถ้าของคุณกุ้งไม่ไม่ทานกาแฟใช่ไหม
ไม่ทานเอ่อถ้าไม่ทานกาแฟมีเป็นอะไรแนะนำคะคุณน้ำตาล
อ่า ถ้าไม่ทานกาแฟ
ค่ะ
ก็ฮอตฮิตถ้าเกิดว่า plain หน่อยรักสุขภาพก็จะเป็นมัทฉะเราจะใช้ pure มัทฉะค่ะตัวนี้
อืมค่ะ
หรือว่าอย่างน้องเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเมนู milk caramel popcorn pink mellow
อื ม อือหือ
ก็จะได้ทานแบบเคี้ยวๆข้างบน
อือหือ
อ่าแล้วก็เป็นเมนูอิตาเลียนโซดาสองอันยูสุแมนดารินอมหวานอมเปรี้ยว
อืม กับลิ้นจี่
ใช่แล้วก็สุดท้ายอันนี้เป็น seasonal ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นน้ำมะพร้าวส่วนด้านหลัง
อ๋อที่เมื่อกี้คุณแม่บอกใช่ไหมว่ามะพร้าวปลูกเอง
ของเรา ใช่เราก็จะเอามาใช้ทั้งทำขนมด้วยแล้วก็เอามาอยู่ในบาร์กาแฟด้วยก็จะมีเหมือนกันแบบอ่า
ค่ะ อ๋อ
coffee coconut
ค่ะ
black coconut white อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วแต่เราชอบเลือกได้เลย
ใช่ ค่ะวันนี้อยากทานประมาณไหนดีคะ
ได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขนมของร้านฤดีนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกอันนี้ค่ะเป็นข้าวเหนียวสังขยานะคะ ต่อไปขนมใส่ไส้นะคะ แล้วก็อันนี้ตะโก้ไส้ลำไยค่ะ นี่จะเป็นข้าวต้มมัดนะคะ ขนมต้มค่ะ ถั่วแปบนะคะ ไฮไลท์ค่ะ น่ารักมาก ขนมพระพายนะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขนมโพนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับ บัวลอยนะคะ แต่ว่าข้างในอ่ะ เจ้าของร้านบอกว่าเขาจะใส่ไส้เป็นถั่วแปบ แล้วก็ กินคู่กับมะพร้าวนะคะ อันนี้จะเป็นหยกสดใบเตยนะคะ ทานคู่กับกะทิแล้วก็เมล็ดงาค่ะ อีกหนึ่ง signature ของที่ร้านฤดีนะคะ เมื่อกี้เมลอนบอกทุกคนว่านี่ขนมหยกสดค่ะ จริงๆแล้วมันคือขนมเปียกปูนใบเตยนะคะอันนี้ทางร้านไม่ค่อยได้ทำบ่อยๆมากนะคะ ทานคู่กับกะทิค่ะ แล้วก็มีเมล็ดงาดำด้วย หอมใบเตยมากเลย จะบอกว่าวัตถุดิบของที่ร้านฤดีนะคะ ทุกอย่างที่ร้านปลูกเอง ตั้งแต่มะพร้าว ใบตอง และดอกไม้ที่ประดับตกแต่งทุกอย่างคือเป็นแบบคาเฟ่แบบโฮมคาเฟ่ที่แท้ทรูเลยค่ะ เครื่องดื่มนะคะ แก้วนี้ก็คือจะเป็นเอธิโอเปียไอซ์ลิกนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องดื่มแบบ seasonal นะคะ ไม่ได้มีตลอดนะคะ จะเป็นกาแฟค่ะ ถ้าคนที่ไม่ชอบทานกาแฟนะคะ ก็จะมีเป็น non coffee นะคะ อันนี้ที่เมลอนสั่งมาก็จะเป็น มัทฉะลาเต้ค่ะ ไฮไลท์นะคะ ขนมพระพาย มาดูข้างในกันค่ะ ข้างในก็อย่างที่เมลอนบอกนะคะ เขาจะสอดไส้เป็นถั่วแปบเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็กินคู่กับกะทิค่ะ แป้งมันจะหนึบๆอ่ะ แล้วกินคู่กับถั่วแปบอ่ะ แล้วก็ตัดรสเค็มของกะทิอ่ะ นุ่มละมุนลิ้นมาก ที่ฤดีคาเฟ่นะคะ นอกจากเป็นคาเฟ่แบบ slow bar แล้วนะคะ เวลาเรามาที่นี่นะคะ เหมือนอารมณ์เรามาบ้านเพื่อนมาพบญาติผู้ใหญ่ได้รับความอบอุ่นนะคะ มีความสุขมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยังไงอ่าน้ำตาลและคุณแม่นะคะ ก็ขอฝากร้าน ฤดี Specialty Coffee กับขนมไทย ก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลค่ะ บางใหญ่นี่เอง นนทบุรี ก็ผ่านมาแวะมาทักทายกันได้ค่ะ แล้วก็หยุดวันจันทร์วันเดียวค่ะ เปิดเก้าโมงเช้า ปิดห้าโมงเย็น เสาร์อาทิตย์ปิดหกโมงเย็นค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ถ้าแบบเอ่อซอยที่เข้ามาตรงนี้จากเส้นกาญจนาภิเษกเป็นเรียกว่าซอยวัดพระนอน เข้ามา สามร้อย เมตร ก็มองทางฝั่งขวาจะเห็นมีย่านน้ำพุขึ้นเยอะๆ แล้วก็มองหาป้ายสีดำฤดีค่ะ เลี้ยวเข้ามาได้เลยค่ะ มีที่จอดรถด้านหน้า สิบ คันค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากหลีกหนีความวุ่นวายชีวิตในเมืองนะคะ แล้วอยากมาใช้ชีวิตแบบ slow life ก็ให้มาที่คาเฟ่ slow bar ฤดีคาเฟ่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ อยู่แถวบางใหญ่ คาเฟ่ฤดีนะคะ นอกจากคาเฟ่ที่นี่ไม่เหมือนกับที่อื่นๆนะคะ เพราะว่าที่นี่เขามีขนมไทยนะคะ ที่หลากหลายและมีการหมุนเวียนเปลี่ยนกันทุกวันเลย แล้วก็ยังมีเมล็ดกาแฟให้เราเลือกทุกสายพันธุ์เลย ไม่ว่าเราอยากได้รสชาติแบบไหนยังไงนะคะ สอบถามกับทางบาริสต้าได้เลยนะคะ ถ้ายังไงก็อยากจะให้แวะมาที่นี่กันเยอะๆนะคะ ทุกคน ฝากเพื่อนๆนะคะ ติดตามพวกเรานะคะ รายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักได้ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงนะคะ ที่ช่อง Bright ที วี ค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Channel Fanpage อยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพัก แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ TikTok แอท แมลอนสันดีก็อดด้วยนะคะ ตอนนี้เรายังต้องระวังแล้วก็รักษาดูแลสุขภาพกันเหมือนเดิมนะคะ ใส่แมสนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ